สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ
3 คนนะครับ ในรายการชอบชวนชิม
ชอบชวนชิม by Zappnuar.com ค่ะ
by Zappnuar.com ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะอยู่กันที่ร้าน Smith Fried Chicken and Steak นะคะ
ครับผม
ค่ะ คือพอดีว่าได้ยินแบบ inbox มาทางเพจเราเยอะมากเลยค่ะ ว่าเมนูที่ร้านเนี่ยเด็ดมากอยากให้เราอ่ะมาลองชิมกัน
ครับผม ครับผม
ก็ มีทั้งไก่ทอดสเต็กหรือสปาเกตตีต่างๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูแบบไก่ทอดกันดีกว่าว่ามันพิเศษยังไง
ครับ
랄라 oh 랄랄랄랄랄랄라 랄라. 조금씩 나 천천히 갈게. 조금씩 나 기다려줄래.
ครับผมมาเริ่มกันที่เมนูแรกนะครับผมก็คือไก่ทอดครับ โดยความเด็ดของไก่ทอดคือมีอยู่ 4 รสชาติน้ำซอสนะครับ ก็คืออันแรก กระเทียมคลาสสิกครับผม
ค่ะ
อันที่ 2 spicy เกาหลีครับผม
ค่ะ
อันที่ 3พริกมะขามครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือไก่เทริยากิครับผม
ค่ะ ค่ะ
เมนูต่อมากันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูสเต็กเนื้อสันนอกหมูค่ะ
ครับ
ซึ่งทานคู่กับมันบดที่ร้านเขาก็จัดมาให้เราเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสลัดกุ้งค่ะ
ค่ะ
ที่ร้านก็มีสลัดหลายอย่างเลย แต่ว่าที่ร้านเสิร์ฟมาวันนี้ก็เป็นความพิเศษก็คือน่าจะเป็นที่ไข่กุ้ง
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยดีกว่า ว่ารสชาติของอาหารจะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม โอเค ไปลองชิมกันเลยครับ
ค่ะ
Wake up,
ลุยกันเล
lazy birds.
ย
Where is your home? Take me there. It makes me feel free, alright. Roly poly, don't say bye. Just turn it up, it makes me smile. I need a little time from you. Still I remember and still your December. 'Cause I found Mr. Wonderful. I think of happy days.
เอาละค่ะ วันนี้เราก็เต็มอิ่มกับเมนูที่ร้านได้จัดมาให้กันแล้วแบบ
ค่ะ
เรียบร้อยกัน
ครับผมอิ่มมากๆเลยครับผม
ใช่
ค่ะสำหรับแฟนรายการนะคะที่อยากจะมาชิมไก่แล้วก็สเต็กนะคะ มาได้ที่โซนหลังมขค่ะ เส้นทางก๋วยเตี๋ยว13เอ้ยซอยก๋วยเตี๋ยว13 ค่ะ
ครับผมตรงข้าม
ตรงข้ามกับเกษียณสิงห์เพค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเรา3คนก็ต้องลาไปก่อนพบกันเทปหน้ากับรายการ
ชอบชวนชิม by Zappnuar.com ค่ะ
ชอบชวนชิม by Zappnuar.com ครับผม ไปกันแล้วนะครับบ๊ายบาย